สวัสดีครับทุกคนที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะเนื้อเรื่องของเกม Ghost of Tsushima นะทุกคนเกมนี้นี่ภาพสวยมากนะภาพสวยมากแล้วก็เราเห็นหลายช่องนี่เล่นจบแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมี spoil เนื้อเรื่องออกมานะวันนี้เราจะมาสรุป
The Mongol Empire is invading our home.
นะรวมๆเนื้อเรื่องทั้งหมดไว้นะ ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยจะอยู่ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับทุกคนจะเป็นช่วงที่ราชวงศ์หยวนเนี่ยกำลังเรืองอำนาจนะปกครองไปทั่วโลกเลยนะครับ
Unstoppable.
ซึ่งเป็นยุคที่ชาวจีนนี่ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะ
We are eighty samurai
ถ้าทุกคนสังเกต เราจะเรียก
against an army,
ลูกหลานของเจ้าแม่หนีวาเนี่ย
fighting
คนที่มีดี
to slow the invasion.
เอ็น เอ ของเจ้าแม่หนีวาเนี่ยว่ามองโกลอยนะ
Today,
เพราะ ว่าเป็นช่วงยุค
I die for my people.
ที่ชาวมองโกเนี่ยสามารถปกครองไปทั่ว โลกเลยนะครับสามารถแบบยึดไปถึงยุโรปนะ
There must be thousands of them.
แล้วก็ในไทยนี่จะเป็นช่วงของพญา
We will face death
มังรายนะพญามังรายกำลังขยายอาณาจักรเงินยางอยู่นะครับ
and defend our home.
ยังไม่มีพ่อขุนรามนะ
Tradition.
ยังไม่มีพ่อขุนเมงราย ไม่มีพ่อขุนงำเมืองนะ
Courage.
แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยที่เกาหลีนี่ก็จะถูก
Honor.
ปกครองไปด้วย
They are what make us.
ราชวงศ์ของมองโกไปละนะ แล้วเกาะซูชิม่าเนี่ย
We are the warriors of Tsushima.
ก็จะเป็นแนวพรมแดนครับระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศ จีนนะนะ
We are samurai!
แล้วก็การรุกรานครั้งแรกเนี่ยก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งสองเจ็ดสี่ นะครับ โดยเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยกองทัพของมองโกก็จะถูกนำ
Nodachi.
โดย
Break their spirits.
โคตุนข่านนะทุกคน ซึ่งนำกองทัพมองโกที่สุดยอดจะแข็งแกร่งนะขึ้นมาบนเกาะของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเกาะซูชิม่าเนี่ยตอนนั้นนี่ผู้ปกครองก็คือตระกูลชิมุระนะ ก็จะนำโดยท่านชิมุระนี่แหละนะครับ กับหลานของเขาก็คือจินซาไคนะ แต่ด้วยความแข็งแกร่งนะของกองทัพมองโกนะครับ ว่ากันว่านี่ซามูไรนี่ก็ถูกฆ่านะจนหมดเลยนะ เออถูกจัดการจนเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ โดยที่ท่านชิมุระเนี่ยก็ถูกจับตัวไปนะ แล้วก็บีบนะครับ ถูกบีบให้แบบจำนนนะ คือการจะยึดครองประเทศเนี่ย หลักการของมองโกนี่คือเขาไม่ใช่แบบจะใช้กับกองทัพไปถึงแล้วก็ไปไล่ฆ่าฆ่าฆ่าแล้วก็ยึดเอาแผ่นดินไม่ใช่นะครับ เขาจะแบบมันต้องเอาประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องแบบทำให้ประชาชนเนี่ยหันมาเข้าร่วมกับฝ่ายของอาณาจักรหยวนนะนะ แต่ว่าท่านชิมุระนี่ก็ไม่ยอมครับ ไม่ยอมเป็นคนที่ใจแข็งนะ เออ
Do you know how I prepared for today?
ตาม สไตล์แบบซามูไร ทีนี้เขาก็มีหลานคนหนึ่งหลานรัก หลานรักนะ ก็คือจินซาไคนี่แหละคือพระเอกนะครับ พระเอกนี่ก็รอดตายมาได้นะ โดยการช่วยเหลือของยูนะนะครับ ยูนะนี่เป็นโจรสาวนะ โจรสาวที่ต้องการจะให้ซามูไรเนี่ยไปช่วยเหลือน้องชายเขาที่ถูกจับไปนะครับ เออแล้วก็จะหนีไปจากที่นี่ไปอยู่ที่อื่นอะไรแบบเนี้ยนะ ก็เลยช่วยเหลือจินซาไคไว้นะครับ แล้วก็ สอนให้จิน
After I save my uncle.
ซาไคเนี่ย เข้าสู่วิถีมารนะ
I promise.
เออ เข้าสู่ โลกของการเป็นนักฆ่านะครับ
I'm coming with you.
ซึ่งตัวจินเองเนี่ย ทีแรกก็ไม่ยอมรับนะ แต่ว่าพอบุกไปจะไปช่วยลุงเนี่ยที่ปราสาทเนี่ย ก็ไปเจอกับโคตุนข่านนะ <laughs> แล้วสู้ไม่ได้เลยนะ สู้ไม่ได้ ความแตกต่าง ระดับพลังมันต่างกันเหลือเกินนะ แล้วด้วยความที่ว่าเขารอดชีวิตมาได้นะทุกคนเขาก็เริ่มเริ่มหวงแหนชีวิตตัวเองขึ้นมานะ เออ แล้วก็เริ่มเข้าสู่วิถีมาร แล้วก็เริ่มใช้วิธีต่อสู้ที่แบบไร้เกียรตินะ เรียกกันว่าเป็นวิธีที่ไร้เกียรติสำหรับชาวซามูไรนะครับ ซึ่งตัวจินซาไคเนี่ยต้องการจะช่วยลุงของเขานะครับ เขาก็เลยต้องแบบไปคนเดียวไม่ไหวนะ ต้องไปรวบรวมพลก่อนนะ เขาก็ต้องไปตามหาอ่าพรรคพวกนะครับ ก็ได้แก่อาจารย์คิชิซา วะนะครับ
Don't move.
ซึ่งเป็นอาจารย์
Sensei Ishikawa.
สุดโหดนะ อาจารย์สุดโหดของเขาในวัยเด็กนั่นเองนะครับ
Lord Sakai's boy.
แล้วก็มีท่านหญิงมาซาโกะนะ
Dead for days.
เป็นซามูไรหญิงนะ
Lady Masako, it's me.
แล้วก็ริวโซนะ สหายเก่าในวัยเด็กของเขานะ เป็นเพื่อนสนิทของเขานะครับ ที่ตอนนี้กลายเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไปแล้วนะ และด้วยวิธีการต่อสู้สาย stealth นะของจินซาไคที่สุดยอดจะเหี้ยมโหดนะอำมหิตนะทำให้ผู้คนก็ขนานนามครับ เขาว่าเป็นแบบเป็นผีแห่งเกาะซูชิม่านะ และในที่สุดจินก็ สามารถบุกปราสาทคาเนดะนะ
Lord Shimura's counting on us.
ครับแล้วก็ช่วยท่านชิมุระนะมาได้นะ
Let's head out.
และสามารถยึดปราสาทคืนมาได้นะครับ แล้วก็ได้รู้ความจริงนะครับว่าริวโซนั้นจริงๆแล้วเป็นฝ่ายของมองโกนะ
Ryuzo.
เออ แล้วคิดจะหักหลังนะครับ จินเอาตัวจินไปแลกกับค่าหัวนะครับ
I knew you would come, my boy.
และเพื่อขับไล่ชาวมองโกนะครับ จินกับชิมุระก็ได้ไปขอกำลังเสริมมาจากท่านโชกุนนะ ระหว่างนั้นเนี่ยจินก็ได้ปลุกผู้คนนะครับให้ลุกขึ้นนะต่อสู้กับพวกมองโกนะทำให้น้องชายของยูนะนี่ปลื้มในตัวจินเป็นอย่างมากนะครับ จนแทนที่จะหนีไปกับยูนะก็กลับมาติดตามจินซะงั้นนะ สุดท้ายจินก็ถูกริวโซนะครับวางแผนจับตัวไปจนได้นะพร้อมกับน้องชายของยูนะนะครับ โคตุนขานก็บีบบังคับนะให้จินนะ ยอมสวามิภักดิ์นะครับ แต่ว่าจินก็ไม่ยอมนะสุดท้าย
You want to divide and conquer.
น้องชายของยูนะก็เลยถูก สังหารนะโดนเชือดนะโดนเชือดยูนะที่ตามมาช่วยจินนะครับ
You did it to Ryuzo.
ก็ก็เกิดความแค้นนะความแค้นนะที่ต้องสูญเสียน้องชายนะครับ ก็ยุจินให้จัดการพวกมองโกให้หมด ท่านชิมุระเนี่ยก็นำทัพมา
We now have everyone we need to reclaim the castle.
พอดีครับก็มา ช่วยจินนะ สู้กับพวกมองโกนะครับ
I dealt with the Straw Hats.
จนไล่ต้อนพวกมองโกนี่เข้าไปฝั่งในปราสาทได้นะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยท่านชิมุระก็ได้เห็นวิธีการต่อสู้ที่ไร้เกียรติของจินขึ้นมานะ เหมือนกับเป็นพวกนักฆ่าพวกโจรเลยนะครับ
Run, cowards! Jin! What are you doing? I sacrificed everything I knew to save our people.
ทำให้ทั้ง คู่เกิดมีปาก เสียงกันนะ แล้วก็จิ นก็เลยถูกตบหน้าไป
I gave them hope. You did nothing!
หนึ่งทีนะ แล้วเขาก็กลายเป็น New Type ขึ้นมา แล้วเข้าสู่ด้านมืดโดยสมบูรณ์แบบนะคราวนี้นะ จินก็เลยคิดค้นยาพิษขึ้นมาครับ แล้วก็เอายาพิษเนี่ยไปวางนะ ใส่ในอาหารให้พวกชาวมองโกกินนะ จินก็ได้ไปชำระแค้นนะกับริวโซนะ
Goodbye, Ryuzo.
และด้วยการกระทำแบบนี้นะครับจินก็เลยถูกจับขังเลยนะเออในฐานะของอาชญากรนะแต่ว่าก็มีคนมาช่วยจินออกมาได้นะครับ หลังจากนั้นยูน่าก็หาเบาะแสแหล่งกบดานของโคตุนขานได้นะครับอยู่ที่ป้อมอิซุมินั่นเองนะเขาก็มายุให้จินไปจัดการล้างแค้นซะ
All things considered.
นะ จินก็เลยต้องไป รวบรวมสมัครพรรค
Good to see you, Lord Sakai.
พวกมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เขาก็ส่งข่าวไปให้คุณลุงเขาด้วยนะคุณลุงชิมุระนะและเมื่อกองทัพของชิมุระเนี่ยบุกเข้าทางด้านหน้าของป้อมนะครับจินก็แอบลักลอบนะเข้าไปในข้างในนะแล้วก็จัดการกับโคตุนขานได้ในที่สุดนะทุกคน และด้วยความประพฤติอันนอกรีตของจินเนี่ยสุดท้ายท่านโชกุนก็เลยมีคำสั่งให้ท่านชิมุระเนี่ยทำการประหารจินซะนะครับ ท่านชิมุระเนี่ยก็พาจินเข้าไปใน
The mud is thicker than it looks.
หมู่บ้านนะครับไปดูความแตก
That's a heavy load.
ตื่นนะตอนนี้
Where are you headed? Jogaku.
ผู้คนกำลัง ตื่นเต้นกับ
The Ghost Army is up there.
ข่าวของ Ghost of Tsushima อย่างมากนะบอ
He has an army.
กว่าเขากำลังจะรวมกองทัพ
You didn't hear?
ไปไล่ฆ่าพวก
They'll sail for the Mongol steppes with a storm at their back.
มองโก จนถึงบ้านเลยอะไรเงี้ยนะครับ
Burn their homes to the ground.
คนก็แบบโอ้โหโดยที่จินไม่ได้รู้
An impressive goal.
เรื่องอะไรเลยนะครับแล้วก็
This is everything I can offer them.
ทุกอย่างก็ วุ่นวายไปหมดนะ
I hope it helps. Then we will see you on your way. The Shogun has declared you a traitor.
ท่านโชกุน ประกาศให้เจ้าเป็นผู้ทรยศ ท่านได้รับคำ
He ordered you to kill me.
สั่งให้มาประหารข้า ก็เป็นผีมันผิดกฎหมาย เออเออทำไมลุงไม่สู้จริงๆทำไมลุงแกล้งแพ้อย่างนี้ เออให้เกียรติข้าด้วยการตายอย่างนักรบ ข้ามั่นใจว่าท่านจะถูกจดจำ
I will make sure you remember
ในฐานะยอดนักรบ
as a great warrior,
ผู้นำที่ดีงาม
a wise leader,
และบิดาข้า
and a father.
ขอบใจบุตรข้า แล้วไปเจอกัน
Find me in the next life.
ในโลกหน้า ข้าจะตามไป
I will.
และด้วยความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองนะสุดท้ายจินก็ต้องสังหารท่านชิมุระนะแล้วก็ใช้ชีวิตในฐานะวีรบุรุษอาชญากรที่ทางการหมายหัวนะครับเพื่อที่จะดูแลเมืองก็อตแทมแห่งนี้ต่อไปนะ
I've been dying to trip.
<laughs> เหมือนกับแบ ทแมนเลย
I heard about your uncle.
นะครับเพราะเขา คือฮีโร่ที่
I'm sorry.
He's gone.
เกาะซึชิมะสมควร มีแต่ไม่ใช่
I did what I had to.
ฮีโร่ ที่ซึชิมะต้องการตอนนี้
Fighting is your enemy. We defeated Khotun Khan.
เราจึงตาม ล่าเขาเพราะเขาทนรับมันได้
We left the Mongols without a
เพราะว่าเขาไม่ใช่
mainland is
But our home isn't.
ฮีโร่เขาคือผู้ พิทักษ์ในความเงียบงันผู้ปกป้อง
The Khan's forces are stuck here, more desperate than ever to conquer our island.
คุ้มภัย ผี แห่งซึชิ
Then we'd better keep fighting.
มะ
Sensei Ishikawa is still hunting his student.
Probably wondering what's taking you so long to show up.
ถ้าตามประวัติศาสตร์ เนี่ย ที่เกาะซูชิมะนี่จะถูกปกครองด้วย
Where's Lady Masako?
Tracking her family's killers.
ตระกูลโซนะครับทุกคนภาย ใต้ผู้นำของซึเก
I offered to help,
คุนิโซนะแล้ว
but she wasn't interested.
She shouldn't do it alone.
ราชวงศ์ หยวนเนี่ยก็โจมตี ญี่ปุ่นครั้งแรก
I'll find her.
นะครับโดยการนำ
Did you talk to Norio?
He said the monks still need support.
ของ พระเจ้า ชุงยอนนะของเกาหลีนะแล้วก็ตระกูลโซนี่ก็
I should check on Yuriko. The invasion's taken a toll on her.
คือถูกจัดการราบคาบนะ ครับที่ชายหาดโคโม
She's not the only one.
ดะนั่นแหละนะโดยที่
And you?
กองทัพของ
We still have unfinished business in Yotsu.
มอง โกนี่สามารถบุกไปจนถึง
We do.
เกาะคิวชูเลยนะแต่ว่า
Just don't forget. Tsushima needs you.
สุดท้ายก็โดน สึนามิแหบครับทุก
I'll never
Good.
คนเออชาว ญี่ปุ่นก็เลย
We cover more ground if we split up.
บูชาสึนามินะ
attack us from all sides.
เออว่าเป็นคามิคาเซ่นะครับคามิคาเซ่นี่ไม่ใช่ค่าย
Goodbye, Jin.
เพลงนะไม่ใช่ค่ายเพลงแ
And take care of yourself.
I will.
ต่หมายถึงเทพแห่งวายุนะเทพแห่งวายุซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะทุกคนนะในประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่ามองโกเนี่ยสามารถแผ่อิทธิพลไปทั่วโลกได้นะแต่ว่าไม่สามารถยึดญี่ปุ่นได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาจบเหตุที่ญี่ปุ่นนะเพราะว่า เจ้าชายคูบิไลเนี่ยต้องการจะยึดญี่ปุ่นมากครับเพราะว่าญี่ปุ่นนี่แข็งขืนมากเลยนะตอนนั้นนะคือรวบรวมกองทัพมาจากทั้งโลกอ่ะเพื่อจะเอามาบุกญี่ปุ่นนะครับในการลุกรานครั้งที่สองอะนะแต่ว่าญี่ปุ่นนี่ก็ต้านไว้นะต้านไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะเออตามหลักนี่คือสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับถ้าขึ้นเกาะได้เมื่อไหร่เนี่ยคือจบครับเพราะว่าของขนทุกสิ่งทุกอย่างมาเลยนะแต่ว่า เกิดการผิดพลาดนะเพราะว่ารีบไปหน่อยนะรีบมาไปหน่อยครับเรือที่ใช้นี่เป็นเรือแบบไม่มีกระดูกงูอ่ะเออกะว่าขึ้นเกาะได้เมื่อไหร่จบนะทุกอย่างจบแน่นอนครับแต่ปรากฏว่ารอบสองก็โดนสึนามิแหบอีกนะครับคามิคาเซ่เอาไปกินอีกแล้วนะเออทำให้เนี่ยกองทัพมองโกนี่จากแข็งแกร่งที่สุดในโลกที่กลายเป็นอ่อนแอเลยนะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปจมทะเลทิ้งเลยนะ สุดท้ายราชวงศ์หยวนก็เลยโดนเตียบอกกี้จัดการนะครับประวัติศาสตร์ก็เลยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับเกม Ghost of Tsushima นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ